สุขสันต์กรุ๊ป ประกอบธุรกิจด้านพาณิชยกรรม ประเภทการขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิง สุขสันต์กรุ๊ป ตั้งอยู่เลขที่ 69 หมู่ 18 ตำบลหนองโก อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด 8.3 ไร่ เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2547 โดยคุณตาสุขสันต์ ภูศรีฤทธิ์ และคุณยายลดาวัลย์ ภูศรีฤทธิ์ ซึ่งมีคุณณัฐพล ภูศรีฤทธิ์ เป็นผู้บริหารด้วยเงินลงทุนประมาณ 130,000 บาท สร้างปั๊มน้ำมันขนาดเล็กเพื่อขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยหัวจ่ายน้ำมันเพียง 3 หัว โดยยึดหลักการบริหารคือ บริการดี น้ำมันมีคุณภาพ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2550 สุขสันต์กรุ๊ปได้ขออนุญาตเป็นผู้ค้าส่งน้ำมันเชื้อเพลิง โดยประกอบการขนส่งเชื้อเพลิงประเภทรถมิเตอร์ ในเขตอำเภอกระนวน และอำเภอใกล้เคียง จังหวัดอุดรธานี กาฬสินธุ์ และมหาสารคาม ปีพุทธศักราช 2552 ได้จดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดสุขสันต์บริการ 2008 และได้ขยายตลาดการขนส่งไปยังจังหวัดอื่นๆ เช่น ร้อยเอ็ด ยโสธร อุบลราชธานี สกลนคร หนองบัวลำภู และจังหวัดอื่นๆ ในภาคอีสาน ปีพุทธศักราช 2553 ได้ขยายธุรกิจโดยเพิ่มการขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงประเภทรถหัวลากหรือรถช่อง ซึ่งมีเทเลเซลส์เป็นผู้ดูแลลูกค้า ปีพุทธศักราช 2554 ได้จดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดณัฐพลทรัคส์แอนด์ออยล์ และมีการเพิ่มรถบรรทุกน้ำมันมากขึ้น โดยยึดหลักการบริการเพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุดคือ บริการดี น้ำมันมีคุณภาพ จัดส่งตรงเวลา ราคาเป็นธรรม ปีพุทธศักราช 2555 ได้ผ่านเกณฑ์คุณภาพขนส่งทางบกของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ และได้ตั้งเป้าหมายการขยายตลาดโดยมีนโยบายสำคัญคือ บริการเป็นเลิศ เชิดชูองค์กร เอื้ออาทรสังคม ปีพุทธศักราช 2556 ห้างหุ้นส่วนจำกัดณัฐพลทรัคส์แอนด์ออยล์ ได้เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพโลจิสติกส์อุตสาหกรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีพุทธศักราช 2558 ผู้บริหารมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จึงได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้ประกอบการทางธุรกิจอุตสาหกรรม คพอ. และยังมีการพัฒนาองค์กรอยู่เสมอ ซึ่งในปีพุทธศักราช 2558 นี้ ก็ได้ผ่านเกณฑ์คุณภาพบริการขนส่งด้วยรถบรรทุก Q-Mark